สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่น้องโดนี่ Thaimom cooking อีกแล้วนะคะ คลิปนี้แม่โดนี่จะชวนทำกิมจิเอาไว้ทานนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ทำวันเดียวทานได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีนะคะ ผักกาดขาวค่ะ วันนี้ใช้หัวหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็มีขิงแก่พริกกระเทียมนะคะ หอมใหญ่ แอปเปิ้ล พริกชี้ฟ้านะคะ หัวไชเท้า แครอท แล้วก็ต้นหอมนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำการหั่นผักกาดขาวนะคะเพื่อนๆ ให้ตัดแบ่งครึ่งตามนี้นะคะ แล้วก็ตัดแบ่งครึ่ง อีกทีนึงนะคะ แล้วก็ตัดตรงส่วนโคนออกนะคะแล้วตรงที่เป็นก้านเล็กๆนะคะ แม่โดนี่จะไม่ตัดเนาะ จะฉีกออกแล้วก็แยกเขาไว้ใส่ชามเลยค่ะ แล้วส่วนที่เหลือนะคะ แม่โดนี่ก็จะตัดเป็นสามชิ้นนะคะกิมจิทำง่ายนะคะเพื่อนๆไม่ได้ยากเลย เสร็จแล้วนะคะ ให้เราใช้น้ำนะคะ พรมลงไปที่ผักที่เราหั่นนะคะ เสร็จแล้วก็โรยด้วยเกลือนะคะ แม่โดนี่จะใช้ประมาณ สองอุ้งมือนะคะ ไม่ได้ชั่งนะคะเพื่อนๆ เราใส่เยอะก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราใส่ในส่วนนี้แล้วประเดี๋ยวเราก็จะนำผักส่วนนี้นะคะ ไปล้างน้ำในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะโรยเกลือนะคะ นำส่วนข้างล่างขึ้นมา แล้วก็โรยเกลือ โรยให้ทั่วเลยนะคะ โรยเกลือไปแล้วก็พรมน้ำไปด้วยนะคะเพื่อนๆ กลับด้านเขาขึ้นมาเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เกลือกับน้ำกับผักเขาเข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะพักส่วนนี้ไว้นะคะ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ รอบแรกเราจะพักก่อน หนึ่งชั่วโมงนะคะ ซึ่งเราจะพักกันทั้งหมด สามรอบนะคะ ในส่วนของผักกาดขาวนะคะ เสร็จแล้วก็โรยเกลือตรงหน้านะคะ ก่อนที่เราจะปิดฝาเนาะ พักส่วนนี้ไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำส่วนอื่นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นผักเตรียมไว้เลยนะคะ อันนี้คือขิงแก่นะคะเพื่อนๆ แม่โดนนี่ใช้ประมาณ หัวประมาณหนึ่งนิ้วนะคะเพื่อนๆ หั่นแล้วก็ซอยแยกไว้นะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ วันนี้แม่โดนนี่ใช้ สองลูกด้วยกันนะคะ เพื่อนๆจะเพิ่มปริมาณก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็หอมใหญ่นะคะ หั่นให้เขาเป็นเต๋านะคะ ไม่ต้องเล็กมากนะคะ เพราะประเดี๋ยวเราจะนำ ส่วนผสมส่วนนี้นะคะ ไปปั่นรวมกันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็หั่นแอปเปิลนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสาลี่ก็ได้นะคะ จะใช้เป็นสาลี่หรือแอปเปิลได้หมดเลยค่ะ รสชาติออกมาดีเหมือนกัน พอส่วนผสมตัวนี้ครบแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็คือเราจะนำไปปั่นนะคะเพื่อนๆ พักรอไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วให้เราหั่นหอมนะคะ ต้นหอมหั่นไซส์ประมาณสองนิ้วครึ่งนะคะ หั่นเสร็จก็ใส่ชามพักไว้ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นแครอทนะคะ หั่นไซส์ความยาวเท่ากับหอมเลยนะคะ ปอกเปลือกเขาออกก่อนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วแม่โดนี่ก็จะหั่นเป็นชิ้น เล็กๆอีกทีหนึ่งนะคะ ปริมาณตรงนี้นะคะ แม่โดนี่ไม่ได้กะนะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ใช้ได้เลยไม่จำกัดค่ะ แต่ก็อย่าให้เยอะจนเกินไป อย่าให้เยอะจน เกินตัวผักกาดขาวของเราค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ชามพักไว้นะคะ แล้วก็จะหั่นหัวไชเท้าค่ะ ทำเหมือนกันกับแครอทเลย ในส่วนนี้นะคะ พอเราหั่นครบแล้วเราก็จะพักไว้ รอผสมพร้อมกับ ตัวผักกาดขาวของเรานะคะ ส่วนไซส์ส่วน ไซส์ความยาว แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แต่ในคลิปแม่โดนี่จะหั่นไซส์ประมาณนี้นะคะ สองนิ้วครึ่งค่ะ เพื่อนๆจะหั่นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ หั่นสั้นกว่านี้ก็ได้ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เราทำเองกินเอง โอเคค่ะ สามส่วนครบแล้ว พักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จะมีแป้งข้าวเหนียวนะคะ วันนี้เราจะกวนแป้งข้าวเหนียวค่ะ เราจะใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาดนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนเขาให้เข้ากันก่อนนะคะ ต้องคนก่อนที่จะนำตัวน้ำกับแป้งขึ้นไปตั้งไฟนะคะ พอคนได้ที่แล้วก็นำแป้งกับน้ำขึ้นไปตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆจนแป้งของเราจับตัวเป็นก้อนเหนียวนะคะ ถ้าเขาจับตัวเป็นก้อนก็คือใช้ได้ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ข้าวเหนียวของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ปิดไฟแล้วก็ยกลงเลยค่ะ อันนี้คือผักกาดของเรานะคะ เราจะกลับเป็นรอบแรกนะคะเพื่อนๆ กลับด้านผักที่อยู่ข้างล่างนะคะ กลับขึ้นมาแล้วก็ขยำเขานิดนึงนะคะ ให้น้ำเกลือเขาเข้าซึมกับเนื้อตัวผักตัวก้านผักได้ดีนะคะกลับด้านเสร็จแล้วก็กดๆเขานิดนึง ตอนนี้ผักก็เริ่มจะนิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ รอบนี้เราจะพัก สามสิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วให้เรานำส่วนที่เราจะปั่นนะคะ ใส่ลงไปในโถนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสชาติด้วยเกลือนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ รสชาตินี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะน้ำตาลทรายแดงประมาณ สาม ช้อนชานะคะ ต้องใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มได้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำปลานะคะ น้ำปลาแม่โดนี่จะใช้ประมาณ สอง ช้อนชานะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวที่เราปั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สาม ช้อนโต๊ะนะคะเสร็จแล้วก็เติมน้ำนะคะ อันนี้คือน้ำต้มสุกนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะปั่นส่วนผสมนะคะ ไม่ต้องปั่นละเอียดนะคะ ปั่นแค่พอหยาบ ในส่วนผสมที่เราปั่นนี้นะคะ ก็จะมีแอปเปิลนะคะ พริกชี้ฟ้ากระเทียมขิง แล้วก็หอมใหญ่นะคะเพื่อนๆ พอปั่นเสร็จแล้วนะคะ เนื้อก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะพักส่วนผสมส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูผักกาดของเราค่ะ อันนี้เป็นรอบที่สองนะคะ ให้เรากลับด้านนะคะ เอาด้านข้างล่างพลิกขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ ผักเราก็เริ่มจะนิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะแช่ผักกาดกับน้ำเกลือในขั้นตอนนี้นะคะ รอบที่สอง เราจะปิดฝาพักไว้รอบนี้ สามสิบ นาทีนะคะ รอบแรกเราจะพัก หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ รอบที่สองเราจะพัก สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็รอบที่สามเราก็จะพัก สามสิบ นาทีเหมือนกันค่ะ ก็คือจะพักทั้งหมด สาม รอบนะคะ เราจะกลับด้านทั้งหมด สาม รอบพอเราแช่ผักกาดของเราครบแล้วนะคะ ให้เรานำผักกาดของเราไปล้างน้ำนะคะเพื่อนๆ ล้างจนกว่าเขาจะหายเค็มนะคะเพื่อนๆ ระหว่างล้างเราก็สามารถชิมได้นะคะ ชิมดูได้ ถ้าผักของเราหายเค็มหรือรสชาติที่เราพอใจแล้วเราก็พอนะคะในคลิปแม่โดนี่จะล้างประมาณ สี่รอบนะคะ แต่ถ้าผักของเรานะคะ ล้างแล้วชิมแล้วยังไม่หายเค็มนะคะ ก็แนะนำให้ล้างไปเรื่อยๆจนเราพอใจนะคะระหว่างล้างนะคะ ให้เราขยำตัวผักไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการล้างน้ำเกลือออกให้หมดนะคะ พอเราล้างครบนะคะ น้ำสุดท้ายที่เราพอใจแล้วนะคะ ให้เราบีบน้ำออกจากตัวผักกาดของเราให้หมดนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ใส่กระชอนพักไว้นะคะกิมจิสูตรนี้นะคะ ทำวันเดียวทานได้นะคะ เราทำเองกินเองนะคะ ปลอดภัยไร้สารนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ผักของเราครบแล้วนะคะ ส่วนผสมครบแล้ว เราไปทำการทำเลยค่ะ อันนี้ก็คือส่วนผสมอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือพริกเกาหลีนะคะ พริกเกาหลีเป็นแบบที่ทำกิมจินะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปในชามหนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็เทตัวพริกที่เราปั่นไว้นะคะ ส่วนผสมที่เราปั่นตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ คนเขาให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ ในส่วนนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถชิมรสชาติได้นะคะ ถ้าเรายังไม่พอใจนะคะ สามารถชิมรสชาติแล้วก็ปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ผักที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วให้ใส่ผักกาดขาวลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่โดนี่ก็จะใช้มือช่วยคลุกนะคะ เขาจะเข้ากันได้ดีค่ะ เพื่อนๆเอาไปลองทำดูนะคะ กิมจิไม่ได้ทำยากเลยค่ะ ขั้นตอนของเขาไม่ได้ยุ่งยากเพียงแค่ว่ามันจะเป็นเราต้องรอนะคะ รอให้ผักเขานิ่มแค่นั้นเองทำเองกินเองปลอดภัยไร้สารค่ะเพื่อนๆ พอเราคลุกเสร็จแล้วนะคะ ก็นำกิมจิของเรานะคะ ใส่ในภาชนะนะคะ เราจะใส่แบ่งใส่กี่กล่องก็ได้เลยค่ะ แล้วแต่ พอเราใส่กิมจิของเราในภาชนะเสร็จแล้วนะคะ ให้เราตั้งกิมจิไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะคะ ตั้งจนเขามีรสชาติเปรี้ยวตามที่เราพอใจนะคะ แล้วเราค่อยนำเขาเข้าในตู้เย็นหลังจากที่เขาเปรี้ยวแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราชอบรสชาติไหนก็เอาตามที่เราชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วแม่โดนี่จะตั้งค้างคืนไว้นะคะ อันนี้คืออีกวันหนึ่งนะคะ เรามาดูเนื้อกัน สูตรนี้ทำวันเดียวทานได้ค่ะเพื่อนๆ การันตีเลยแล้วเดี๋ยวแม่โดนี่จะนำกิมจิในคลิปนี้นะคะ เอาไปทำเป็นเมนูต๊อกบกกีชีสนะคะเพื่อนๆ ฝากติดตามรับชมคลิปด้วยนะคะ น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ อยากให้ชิมมากเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ เจอช่องแม่โดนี่ก็จะเป็นช่องทำอาหารให้สมาชิกที่บ้านทานนะคะ เพื่อนๆ เป็นแม่บ้านเข้าครัวนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่โดนี่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ